สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บตกอัปเดตเกม Sakura เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สามเก้าจุดห้าหก นั่นเอง ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการเก็บตกแบบที่มาช้ามากๆเลยเนาะ เพราะว่า iPhone ก็ต้องรอนานมากนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไปดูการเก็บตกอัปเดตอันแรกก่อนนะ ก็สามารถเปลี่ยนลายได้แล้วนะ อ่า สำหรับชุด เอ่อ ชนิด costume หนึ่ง สามารถเปลี่ยนลายได้แล้วเป็นสี่ลายนะครับ ถ้ารวมลายเก่าด้วยเนาะ ก็เป็นสี่ลายนะครับ อ่า ชุดของผู้ชายก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ เข้าไปดูในตัวเกมกันเลยจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะไม่เป็นการฟุ่มเฟือยเวลา อ่ะ เราก็จะไปดูต่อมาก็คือ อ่า teleport นะคะ ที่อัปเดตมาอีกก็คือ teleport นั่นเอง teleport ก็คือแบบ นี่ ติ๊กการติ๊กตรงนี้นะคะ ต้องติ๊กไว้เนาะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นแบบ teleport เนาะ สมมติโหลดอันนี้ไว้ ถ้าเราติ๊ก teleport ไว้ เขาก็จะพาเรา warp มาตรงที่มันใกล้ๆกับสถานที่ที่เราสร้างสิ่งก่อสร้างนั้นๆไว้นะครับ อ่า ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย สมมติ อ่า อีกอันหนึ่งเนาะ เป็นการสมมติ สมมติว่าจะ เออ จะไปเที่ยวบ้านหลังนี้ อ่า แล้วเราติ๊ก teleport ไว้ มันก็จะขึ้น warp ไปให้นะครับ อ่า การอัปเดตเนี่ย teleport เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะย่นระยะเวลาในการ เอ่อ ในการทำให้เราแบบไม่เสียเวลาในการไปเที่ยวบ้านอะเข้าใจไหมเออ นั่นแหละนะครับ ก็จะไม่มีการอัปเดตอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีแค่นี้นั่นเองนะสำหรับใครที่ยังไม่อัปเดต iPhone ก็ไปอัปเดตนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย